ยินดีต้อนรับกลับมาที่ RAH Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่ง อาวุธที่อยู่กึ่งกลางระหว่างปืนใหญ่แบบดั้งเดิมกับอนาคตของระบบการรบอัตโนมัติ มันไม่ใช่รถถังไม่ใช่ปืนใหญ่อัตราจรแบบที่เราคุ้นเคย และก็ไม่ใช่เพียงแค่รถบรรทุกที่ติดตั้งปืน แต่สิ่งนี้คือ M758 ATMG หรือ Autonomous Truck Mount Gun ระบบที่กำลังสร้างกระแสอย่างมากด้วยการสาธิตการยิงจริง ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าสมรภูมิในอนาคตจะขับเคลื่อนด้วยระบบอัตโนมัติ ความแม่นยำและความคล่องตัวเครื่องจักรนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอำนาจการยิง แต่มันคือการนิยามใหม่ว่าปืนใหญ่ควรถูกนำมาใช้ในสงครามสมัยใหม่อย่างไร เมื่อมองแอร์วบแรก M758 ATMG ดูเหมือนรถบรรทุกทางยุทธวิธีขนาดใหญ่ แต่สิ่งที่ติดตั้งอยู่ด้านหลังคือระบบปืนใหญ่อัตราจรที่ผสานรวมอย่างสมบูรณ์ จนทำให้มันดูแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ไม่เหมือนกับปืนใหญ่ลากจูงแบบเก่าที่ต้องใช้เวลาติดตั้งนาน หรือปืนใหญ่อัตราจรแบบสายพานที่มีขนาดใหญ่และเคลื่อนที่ช้า ATMG เป็นเหมือนการผสมผสานมันรวมเอาความคล่องตัวของรถบรรทุกเข้ากับอำนาจการยิงของปืนใหญ่ภาคสนาม พร้อมทั้งได้เปรียบด้วยความสามารถด้านระบบอัตโนมัติในการเคลื่อนที่และการควบคุมการยิง สิ่งนี้ทำให้มันไม่ใช่อาวุธธรรมดา แต่เป็นหมวดหมู่ใหม่ของยุทโธปกรณ์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่รวดเร็วและชาญฉลาด การทดสอบการยิงจริงของ M758 ATMG เป็นการเปิดเผยศักยภาพที่น่าประทับใจที่สุด ภาพที่เห็นคือรถคันนี้เคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่ง กางขาตั้งเพื่อสร้างเสถียรภาพและเตรียมพร้อมสำหรับการยิงซึ่งแสดงให้เห็นถึงข้อดีขององค์การออกแบบชัดเจน ต่างจากปืนใหญ่รุ่นเก่าที่ทหารต้องทำงานอย่างหนักในการเล็งและบรรจุกระสุนท่ามกลางแรงกดดัน ATMG ใช้งานด้วยระบบกึ่งอัตโนมัติระบบคอมพิวเตอร์ภายในสามารถคำนวณวิธีการยิง ปรับมุมปืนและเตรียมการยิงได้โดยแทบไม่ต้องมีการควบคุมจากมนุษย์เลย ในการทดสอบจริงบทบาทของกำลังพลมีเพียงการควบคุมตรวจสอบด้านความปลอดภัยเท่านั้น ในขณะที่เครื่องจักรทำหน้าที่หลักเกือบทั้งหมด ทันทีที่ปืนลั่นนัดแรกในระหว่างการสาธิต ความจริงก็ชัดเจนว่านี่ไม่ใช่เพียงแนวคิด แต่เป็นระบบที่พร้อมใช้งานจริงในสนามรบ แรงถีบสะท้อนรุนแรงมากแต่แท่นรองรับแรงถอยกลับสามารถดูดซับแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถเล็งใหม่และยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็ว ต่างจากปืนใหญ่ลากจูงที่ต้องใช้เวลาปรับเล็งใหม่ ATMG สามารถยิงหลายลูกติดต่อกันลงบนเป้าหมายได้อย่างแม่นยำรวดเร็ว สิ่งนี้สำคัญอย่างมากในสงครามยุคใหม่ที่ใช้ยุทธวิธี ยิงแล้วเคลื่อนย้ายทันที เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตอบโต้ ATMG จึงโดดเด่นในบทบาทนี้เพราะสามารถยิงเก็บอุปกรณ์และเคลื่อนที่ออกไปได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที ในด้านสมรรถนะ M758 ATMG แสดงความแม่นยำสูงอย่างชัดเจนระหว่างการทดสอบ ระบบควบคุมการยิงบูรณาการทั้ง GPS ระบบนำร่องเฉื่อยและระบบสื่อสารดิจิทัล ซึ่งสามารถรับข้อมูลเป้าหมายโดยตรงจากหน่วยบัญชาการและการลาดตระเวน นั่นหมายความว่ามันสามารถรับข้อมูลจากโดรน ดาวเทียมหรือชุดสังเกตการณ์ภาคสนามได้ทำให้สามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ โดยไม่ต้องรอการสื่อสารนานเหมือนในอดีต การทดสอบแสดงให้เห็นว่าแม้จะยิงในระยะไกล กระสุนก็ยังตกกระจุกในพื้นที่เป้าหมายได้อย่างแม่นยำ อีกหนึ่งจุดเด่นคือความคล่องตัว ตัวรถบรรทุกถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อสภาพเส้นทางวิบาก ไม่ว่าจะเป็นดินโคลนทรายหรือทางลาดชันในการทดสอบรถสามารถเคลื่อนย้ายระหว่างจุดยิงได้อย่างรวดเร็ว และระบบกางขาตั้งเพื่อเตรียมยิงก็ใช้เวลาไม่ถึง 2 นาทีจากการเคลื่อนที่ไปสู่โหมดพร้อมยิง สำหรับกองทัพที่ต้องการความยืดหยุ่น สิ่งนี้คือข้อได้เปรียบมหาศาลเพราะปืนใหญ่ลากจูงอาจใช้เวลาติดตั้งกว่า 10 นาที ซึ่งเป็นจุดอ่อนอย่างยิ่งในยุคที่เรดาร์ตอบโต้สามารถตรวจหาตำแหน่งยิงได้แทบจะทันที ATMG จึงมีโอกาสรอดสูงกว่าอย่างเห็นได้ชัด การทดสอบยังเน้นให้เห็นถึงการใช้กำลังพลที่น้อยลง ปืนใหญ่ทั่วไปอาจต้องใช้ทหาร 6-8 นายในการปฏิบัติแต่ ATMG ต้องการเพียง 2-3 นายและบางโหมดอัตโนมัติอาจใช้คนน้อยกว่านั้นอีก กำลังพลจึงมีความปลอดภัยมากขึ้น เนื่องจากสามารถนั่งอยู่ในห้องโดยสารหุ้มเกราะของรถ ขณะที่ระบบดิจิทัลทำหน้าที่แทนเกือบทั้งหมด อีกประเด็นที่สำคัญคือความยืดหยุ่นของ ATMG แม้ต้นแบบในการสาธิตจะใช้ปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร แต่แพลตฟอร์มนี้ถูกออกแบบให้สามารถติดตั้งลำกล้องขนาดอื่นได้ตามภารกิจและความต้องการของผู้ซื้อ ลูกค้าต่างประเทศสามารถปรับแต่งให้เข้ากับยุทธวิธี ระบบส่งกำลังบำรุง และคลังแสงที่มีอยู่เดิมได้ จึงเป็นข้อได้เปรียบเชิงการตลาดที่โดดเด่น ในเรื่องราคา M758 ATMG ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับปืนใหญ่อัตราจรแบบสายพานรุ่นหนักที่มีมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์ต่อคัน โดยข้อมูลจากแหล่งจัดซื้อและรายงานอุตสาหกรรมคาดว่าราคาจะอยู่ระหว่าง 3-5 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อคันขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมและแพ็กเกจสนับสนุน นี่ถูกกว่าระบบปืนใหญ่หนักหลายเท่าทำให้เข้าถึงได้แม้แต่กองทัพประเทศกำลังพัฒนาที่ต้องการอาวุธสมัยใหม่แต่มีงบประมาณจำกัด ราคาที่กล่าวมานี้ไม่ได้รวมแค่ตัวรถ แต่ยังครอบคลุมระบบควบคุมการยิงดิจิทัล ระบบสื่อสารและระบบรักษาเสถียรภาพอัตโนมัติ สำหรับประเทศที่มีรถบรรทุกใช้งานอยู่แล้ว ATMG สามารถบูรณาการได้ง่ายโดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างการส่งกำลังบำรุงมากนัก เมื่อรวมกับการใช้กำลังพลน้อยลง เวลาฝึกอบรมน้อยลง และการเคลื่อนย้ายที่รวดเร็วค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการระยะยาวจึงต่ำกว่าระบบแบบดั้งเดิมอย่างชัดเจน แต่เหนือกว่าความคุ้มค่า ATMG ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ หลายกองทัพกำลังลดการพึ่งพากองกำลังหนักแบบเดิม และหันไปลงทุนในระบบที่เน้นความเร็ว ความแม่นยำและการทำงานแบบเครือข่าย ATMG จึงเข้ากับแนวคิดนี้ได้อย่างลงตัว มันสามารถถูกส่งไปยังพื้นที่ที่มีภัยคุกคาม เชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนเพื่อรับข้อมูลเป้าหมาย และยิงโจมตีอย่างแม่นยำโดยไม่ต้องใช้ระบบส่งกำลังขนาดใหญ่ การสาธิตยังแสดงให้เห็นถึงการเชื่อมต่อกับเครือข่ายบัญชาการดิจิทัลได้อย่างไร้รอยต่อ ไม่ต้องพึ่งพาการสื่อสารด้วยวิทยุหรือการเล็งด้วยแผนที่เหมือนในอดีต ข้อมูลเป้าหมายถูกส่งเข้าระบบโดยตรง ปืนจึงปรับเล็งโดยอัตโนมัติลดความผิดพลาดของมนุษย์และทำให้กระบวนการโจมตีเร็วขึ้นอย่างมาก ผลกระทบเชิงจิตวิทยาก็เป็นอีกมิติหนึ่งสำหรับทหารในสนามรบการรู้ว่ามีการสนับสนุนจากปืนใหญ่ที่คล่องตัว แม่นยำและตอบสนองเร็วเป็นแรงเสริมกำลังใจอย่างยิ่งขณะเดียวกันศัตรูต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนตลอดเวลา เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่และจากที่ใดที่ ATMG จะโจมตีและเคลื่อนย้ายทันที แน่นอนว่าระบบนี้ก็มีข้อจำกัดรถบรรทุกไม่ได้มีเกราะป้องกันหนาเหมือนปืนใหญ่อัตราจรสายพาน ดังนั้นจึงไม่ทนต่อการโจมตีตรงได้เท่า จุดแข็งของมันคือความเร็วและความคล่องตัวมากว่าการป้องกันด้วยเกราะหนัก และในพื้นที่ทุรกันดารสุดขีดรถสายพานอาจยังทำได้ดีกว่าแต่โดยรวมแล้ว ATMG มอบสมดุลที่หาได้ยาก อีกข้อที่พบในการทดสอบคือการบำรุงรักษาและการบรรจุกระสุน ระบบบรรจุเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ จึงยังต้องใช้คนช่วยทำให้ความถี่ในการยิงต่อเนื่องต่ำกว่าระบบที่อัตโนมัติเต็มรูปแบบ แต่ข้อแลกเปลี่ยนนี้ช่วยลดต้นทุนและทำให้ระบบไม่ซับซ้อนเกินไป มองไปข้างหน้า ATMG คือภาพสะท้อนของอนาคตปืนใหญ่ในวันที่เทคโนโลยีอัตโนมัติพัฒนาไปเรื่อยๆ เราอาจได้เห็นระบบเช่นนี้ที่ปฏิบัติการโดยแทบไม่ต้องใช้คนเลย และควบคุมจากระยะไกลหรือผ่านเครือข่าย AIM 758 ถือเป็นก้าวสำคัญที่พิสูจน์แล้วว่าปืนใหญ่อัตโนมัติแบบติดตั้งบนรถบรรทุกนั้นใช้งานได้จริงและมีประสิทธิภาพสูง เมื่อประเมินจากสมรรถนะความน่าเชื่อถือและราคาการสาธิตการยิงจริงทำให้เห็นว่า M758 ATMG เป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดอาวุธโลก มันรวมเอาความคล่องตัวความแม่นยำความคุ้มค่าและความอัตโนมัติเข้าไว้ด้วยกันในรูปแบบที่หาได้ยากสำหรับกองทัพที่ต้องการปรับปรุงศักยภาพโดยไม่สิ้นเปลืองงบประมาณ นี่คือหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจที่สุด และเมื่อพิจารณาสงครามยุคใหม่ที่ไม่ได้เน้นการดวลปืนใหญ่ยืดเยื้อเหมือนในอดีต แต่เน้นความรวดเร็วแม่นยำและการเคลื่อนที่ ATMG จึงตอบโจทย์อย่างยิ่งมันสะท้อนบทเรียนจากสงครามสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยโดรน อาวุธนำวิถีและระบบตรวจจับขั้นสูง ATMG ไม่ได้สู้สงครามแบบเดิมแต่มันเตรียมพร้อมสำหรับสงครามในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นเมื่อเราสรุปการรีวิวการทดสอบการยิงจริงและภาพรวมสมรรถนะคำตอบก็ชัดเจน M758 ATMG ไม่ใช่เพียงปืนใหญ่อีกกระบอกแต่มันคือการนิยามใหม่ของอาวุธประเภทนี้ มันผสมผสานระบบอัตโนมัติกับพลังทำลายล้าง ความคล่องตัวกับความคุ้มค่า และเทคโนโลยีกับการใช้งานจริงแม้มันจะไม่ใช่ระบบที่หนักที่สุดหรือหุ้มเกราะหนาที่สุด แต่มันคือตัวแทนของอนาคตที่ซึ่งระบบที่ชาญฉลาดคล่องตัวและเข้าถึงได้จะกลายเป็นปัจจัยชี้ขาดในสงครามสมัยใหม่ ขอบคุณที่รับชม RAH Auto Garage หากคุณชอบการเจาะลึก M758 ATMG และการสาธิตการยิงจริงอันน่าทึ่ง อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่าง คุณคิดว่าปืนใหญ่อัตโนมัติแบบติดรถเช่นนี้คืออนาคตของสงครามหรือไม่ หรือคุณยังเชื่อว่าระบบแบบดั้งเดิมจะยังคงครองความสำคัญอยู่ เราอยากฟังความคิดเห็นจากคุณแล้วพบกันใหม่กับการรีวิวและวิเคราะห์เชิงลึกได้ที่นี่ RAH Auto Garage